Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MINDAR NAMEK กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เอริก้าก็จะมา สอนเคล็ดลับหาเครดิตนะคะ ก็คือ การร่วมกิจกรรม ใช่ ถ้าเราไม่มีตังที่จะแบบ ซื้อเคโอนมาใช้นะคะ แล้วก็ไปหา ดูว่ากิจกรรมว่าเขาได้แจกได้มีการจัดกิจกรรมอะไรไหม ก็คืออย่างเช่น กิจกรรมการร่วมสนุก กับพี่ติ๊งหน่งนะคะ ก็คือกติกาก็ ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ ก็ในช่วงสงกรานต์พี่ติ๊งหน่งได้จัดกิจกรรมก็คือคลิปถ่ายทำด้วยผู้เล่น IMVU ในบรรยากาศสงกรานต์นะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายหรือว่า room หรือว่าห้อง ของ XTNNX นะคะ หรือจะเป็นห้อง XTNTX นะคะ 2. ความยาวคลิปไม่เกิน 1 นาที 3. คนที่ on phone หรือ on com แต่ไม่สามารถแต่งห้องเองได้ก็สามารถเข้าไปร่วมห้องสถานะของ XTNNX ได้นะคะ เราจะค้นหาใน Chat Room แล้วก็พิมพ์ชื่อ XTNX แล้วก็มันก็จะมีห้องที่เปิดให้เราเข้าไปร่วมฟรีนะคะ เข้าไปถ่ายคลิปได้ฟรีเลย 4. ระยะเวลาการส่งก็คือวันที่ 11 ถึงวันที่ 16 เมษายน 2566 เท่านั้น 5. ส่งคลิปวิดีโอของเราลงใต้คอมเมนต์ แจ้ง ID Facebook TikTok เพื่อแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ประกาศผลวันที่ 18 เมษายน 2566 เท่านั้น แล้วก็ใส่แฮชแท็กสงกรานต์ Festival ด้วย สงกรานต์ Festival IMVU Party ด้วย 4. ส่วนผู้ที่เข้าร่วมก็จะได้รับของที่ระลึกจากการร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือส่งคลิปแล้วก็ใส่ ID แล้วก็ Facebook TikTok แล้วเข้ามาที่วายสงกรานต์ นะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูคลิปของพี่ติ๊งหน่องกันค่ะ
เช่นนี้
แล้วเราก็มาดูต่อของผู้เข้าร่วมกันนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ
และสังสรรค์กันก่อนมันเป็นเวลาพักผ่อน
ลูกบ่นี่ เวลาไหนนี่ มาเวลาไหน
ทุกวันเนี่ยกลุ้มใจ เรื่องเมียอยากจะตายมันรู้แล้วรู้รอบไปเลยเนี่ยอยู่ไปมันก็มีอะไรหนักโลกในเมื่อจะมาคิดข่มเหงผัวน่ะ ตายดีกว่า นี่แหละทางเลือกสุดท้ายของเรา
It's been a long day.
ไม่โดนน้ำไม่เป็นไร
Tomo no nome.
แต่ขอได้ไหม โดนใจเธอก็พอ
E vai indo.
เชอะ
ก็หลังจากที่อดีได้เล่นกิจกรรมไปนะคะอดีก็ได้อันดับ 2 ก็จะได้จาก 5,000 เครดิตก็คือจะได้ 8,000 เครดิตนะคะ เพราะว่ามีผู้เข้าร่วมน้อยก็เลย พี่จึงหนงก็เลยแจก 8,000 เครดิตให้ และเครดิตก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็หลังจากที่เราได้รับเคแล้วนะคะ มันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งอีกกิจกรรมนะคะทุกคนเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวไอดีจะพาไปเล่นค่ะ ก็คือยังไม่ได้สิ้นสุดนะ และนี่ก็คือกิจกรรมที่สิ้นสุดในวันที่ 23 เมษายนนี้ แล้วตอนนี้ก็คือ 21 ก็เราสามารถได้เล่นได้ประมาณทันอยู่ 2 วันก็คือวันที่ 21 กับวันที่ 22 วันที่ 23 ก็คือประกาศผลให้เราเล่นตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ก็รางวัลก็คือเขาจะเปลี่ยนจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันสุดท้าย หากมีผู้เข้าร่วม 1-4 คนก็คือจะแจก K Gift 2,500K ให้กับทุกคนที่เข้าร่วม หากมีผู้เข้าร่วม 5-9 คน ที่ 1 K โอน 20K หรือว่า VIP Platinum 1 เดือน สามารถเลือกได้ ที่ 2 K โอน 10K บวก K Gift 3,500K ที่ 3 K โอน 5,000K บวก K Gift 2,500K หากมีผู้เข้าร่วม 10 คนขึ้นไป ที่ 1 K โอน 20K หรือ VIP Platinum 1 เดือน สามารถเลือกได้ ที่ 2 K โอน 10K ที่ 3 K โอน 5,000K ที่ 4 K Gift 3.5K 3,000.500K ที่ 5 K Gift 2,500K ส่วนกติกาการเล่นกิจกรรมก็คือธีมปาร์ตี้วันเกิดให้เราถ่ายรูปหนึ่งรูป แล้วก็ไปโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวของเรา แล้วก็ไปติดตามเจ้าของโพสต์กิจกรรม แล้วก็แท็กเจ้าของโพสต์กิจกรรม แล้วก็ใส่แฮชแท็ก save happy birthday to Kurt นะคะ แล้วก็เราอยากจะอวยพรก็ได้ แล้วก็ทิ้ง ID ไว้นะคะทุกคน แล้วก็สิ่งแรกก็คือ ข้อที่ห้ามทำก็คือห้าม edit รูป แล้วก็ห้ามแต่งรูป ต้องถ่ายรูปด้วยเป็นรูปสดๆ แล้วก็เราสามารถเวลาเราโพสเราสามารถใช้ฟิลเตอร์ของ Instagram ได้ แต่ห้ามแต่งรูปหรือว่าอะไรทั้งนั้น ก็นี่คือ IG เจ้าของโพสต์กิจกรรมนะคะ นี่ก็คือ IG เจ้าของโพสต์กิจกรรมทุกคนไปติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็คือตอนนี้กำลังมีอยู่ 5 คน ล่าสุดก็คือมี 5 คน มี 6 คนแล้วนะคะทุกคน ล่าสุดคือมี 6 คนแล้ว แล้วก็เอลิก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ จะได้มีส่วนร่วมสนุกๆกับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะคะ แล้วถ้ามีกิจกรรมอีกเดี๋ยวเอลิจะมาแปะลิงก์ลงใน YouTube ลงในซุมโซนให้ทุกคนได้ มาเล่นกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแค่จะมีแค่2คนนะคะ ที่เขาแบบจัดกิจกรรมก็คือยังมีอีกหลายคนอยู่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปติดตามในแบบ ในกลุ่ม Thailand IMVU Thailand นะคะ ที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดก็จะมีบางทีก็จะมีการลดราคาเคโอนหรือว่าการจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะ หรือจะมีแบบต่างๆที่แบบสามารถให้เราไปค้นหาแบบเราอยากได้ไอเทมอะไรแล้วก็โพสต์ลงใน กลุ่มนั้นแล้วก็จะมีเพื่อนๆใจดีนะคะ เขาก็จะมาบอกคอมเมนต์บอกว่าเราว่า ซื้อแบบนี้นะ หรือว่าอยากได้ต้องการแบบนี้นะ เขาก็จะบอกเราเองนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงแค่นี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เอดีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะคะเอดีก็จะมาแจก ก็จะมาบอกวิธีการทำให้ทำกรอบทองก็คือซื้อ เป็นชื่อเราเป็นกรอบทองนะคะ ไว้วิดีโอหน้านะคะ ไว้เจอกันค่ะ